สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้มาพบกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะโค้งสุดท้ายวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะที่ลงให้ช้าในนิดหน่อย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะเจ้าแรกแหกหมานค่ะพี่น้องค่ะแอดที่ว่า แอดที่ว่าเด่นล่างค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเขาล่างมาตลอดเลยค่ะพี่น้องวันนี้เพิ่นให้เก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าค่ะพี่น้องค่ะ เด่นล่างนะคะเลขล่างค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อเด้อโปรดใช้วิจารณญาณค่ะพี่น้องค่ะ เลขทุกเลขคลิปทุกคลิปอ่า แนวทางทุกอันมีเขามีออกนะคะพี่น้องค่ะ ช่องเยวันนี่ก็เป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นของแอดทิวาค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นได้เบิ่งได้ชมได้ เอ่อเอาไปเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แนวทางล่างเพิ่นให้มาหกหางแล้วก็เพิ่นสิมีเลขวิ่งให้ อ่าสองสูตร สองสูตรมันก็สิได้มาคนละตัวก็จับ ใส่กันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะงวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะคะสูตรที่หนึ่งได้เก้าสูตรที่สองได้แปด งวดที่ผ่านมากับสูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่หนึ่งได้เก้าก็จับคู่กันเลยค่ะสามเก้าเก้าสามตรงๆพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เก้าแปดแปดเก้าตรงๆเลยเด้อค่ะ หางเดียวคันสำหรับคนงบหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ของแอดที่ว่ามาให้เบิ่งสองสองแบบสองสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปสิเป็นของอ่าหนุ่มขอนแก่นน้องเฟ่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่งวดที่แล้วนี่ สามงวดแล้วค่ะเพิ่นของเพิ่นนี่เขาทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไปเป็น แนวทางพิจารณาเบิ่งค่ะสองหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สองเก้า สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า สำหรับเจ้านี้นี่ เขาทั้งล่างทั้งบนค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเนี่ยเขาล่างเขาบน งวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อค่ะว่ามันสิเขาล่างเขาบนบ่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีเลข อ่าสี่หางเลขหน่อยๆสำหรับเพิ่นบอกว่าเพิ่นชอบส่วนตัวของเพิ่นนี่ค่ะพี่น้องค่ะ สองสามสองสี่สองเก้าแล้วก็ห้าเก้า เพิ่นชอบส่วนตัวเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ วันที่หนึ่งเดือนสามขอบคุณเจ้าของข้อมูลหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของคุณไก่วุฒินันท์ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขเจ้าพายุนี่ก็ เขาดีบ่ค่อยค่ะพี่งวดที่แล้วก็เขาทั้งล่างทั้งบนคือกันค่ะ งวดนี้ก็บ่พลาดนำมาฝากพี่ฝากน้องตอน พี่ตอนน้องเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำนี้เนาะค่ะ มื้อแลงขอให้ได้ยินข่าวดีทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ